สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงอายุของจอมยุทธห้าทิศจากเรื่องมังกรหยก ก็คือพวกอึ้งเอซือ อันชิกง อาวเอียงฮง อิเต็งไต้ซือ แล้วก็เฮงเต็งเอียง ซึ่งในนิยายเนี่ยหลายๆตัวละครเขาไม่ได้ระบุอายุมาตรงๆนะ ต้องวิเคราะห์เทียบเคียงจากข้อมูลอื่นๆ ผมเนี่ยเคยทำคลิปแบบละเอียดแยกแต่ละคนไปแล้วแหละ โดยอธิบายวิธีคำนวณด้วยว่าเทียบเคียงจากอะไรบ้าง ซึ่งเป้าหมายของคลิปเหล่านั้นก็เพื่อจะบอกว่านิยายกิมยงเนี่ยมันเต็มไปด้วยข้อมูลที่มันไม่สอดคล้องกัน โดยเฉพาะเรื่องไทม์ไลน์เรื่องอายุตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่มั่วสุดๆ มันมีข้อมูลที่มาขัดแย้งเสมอ แต่ผมก็พยายามจะหาตัวเลขที่มันเหมาะสมที่สุด มีข้อขัดแย้งน้อยที่สุดมาให้อะนะ ส่วนในคลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วนะ ใครอยากจะดูละเอียดเนี่ยก็ให้ย้อนไปดูคลิปเก่า คลิปนี้ผมจะเอาผลสรุปที่ผมคิดว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดในมุมมองผมเนี่ยเอามาให้ดูละกัน เบื้องต้นเนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิดว่าพวกนี้จะต้องอายุสัก เจ็ดสิบแปดสิบ กันแล้ว เพราะว่าซีรีส์เวอร์ชันเก่าๆก็ทำออกมา แต่ละคนเนี่ยโอ้โหผมขาวหนวดเคราขาว ดูเป็นรุ่นปู่รุ่นตาเลย และหลายคนเนี่ยก็นำไปมีความเชื่อว่าเวอร์ชั่นยิ่งเก่า แปลว่ายิ่งตรงนิยาย ก็เลยไปใช้ภาพจำตอนนั้นมาเป็นเกณฑ์ ว่าตัวละครที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องตามนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ายึดตามนิยายเนี่ยตัวละครพวกนี้จะอยู่ในรุ่นพ่อนะไม่ใช่รุ่นปู่ ผมสรุปเลยแล้วกัน ในเนื้อเรื่องมังกรหยกภาคแรก ซึ่งก๊วยเจ๋งอายุประมาณ สิบแปด เนี่ย ตอนนั้นอึ้งเอียซือ อั้งชีกง และอาวเอ็งฮง สามคนนี้อายุจะราวๆ สี่สิบ ปลายๆ ถึง ห้าสิบ ต้นๆ ส่วนอีเต็งไต้ซือกับจิวแป๊ะทงเนี่ยควรจะเกิน หกสิบ แล้ว ส่วนเฮงเต็งเอียงถ้ายังไม่ตายเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแก่กว่านั้นขึ้นไปหน่อย แต่ว่าสักเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจ คือคนที่ชัดเจนที่สุดน่ะจะเป็นอิดเต็งไต้ซือ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ในนิยายมีระบุอายุไว้ ก็คือตอนนั้นอันชิกงเนี่ยเขาสูญเสียพลังฝีมือใช่ไหม จริงๆแล้วอิดเต็งเนี่ยสามารถรักษาได้นะ แต่ว่าอันชิกงบอกว่าต่อให้อิดเต็งเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องผลแพ้ชนะของงานชุมนุมครั้งที่สอง แต่ว่าถ้ามีอายุ หกสิบ เศษแล้ว จะอยู่ได้อีกสักกี่ปี ขอทานเท่าไหนเลยจะออกปากขอร้องได้ ก็คือไม่อยากไปรบกวนคนแก่นั่นแหละ อายุ หกสิบ เศษแล้ว ส่วนคนอื่นๆเนี่ยอันนี้ต้องย้ำอีกทีนะว่าตัวเลขอายุพวกนี้เกิดจากการเทียบเคียงข้อมูลต่างๆ และแน่นอนว่ามันมีข้อมูลที่สามารถเอามาโต้แย้งได้ เพราะในนิยายเนี่ยมันขัดแย้งกันเอง แต่ผมก็เลือกตัวเลขที่คิดว่ามันขัดแย้งกันน้อยที่สุด ส่วนรายละเอียดนะก็ไปดูในคลิปเก่าละกัน ทีนี้อายุเนี่ยสำคัญยังไง ทำไมต้องมารู้อายุด้วย ส่วนหนึ่งก็คือผมอยากให้คนมองเห็นภาพ คือหลายคนเนี่ยไปคิดว่าพวกห้าคนเนี้ยอายุเท่ากันหมด แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันหมด ก็เลยจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเฮงเต็งเอียงถึงได้แบบว่าเก่งเกินหน้าเกินตาคนในรุ่นเดียวกันได้ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจว่ามันคือคนละรุ่นกัน มันก็จะไม่มีอะไรน่าแปลกใจ คือตอนชุมนุมวิจารณ์กระบี่เนี่ยพวกอึ้งเอซือ อั้งชิกงและอาวเอียงฮง สามคนเนี้ยอายุน่าจะราวๆยี่สิบกว่าๆก็ถือว่าเป็นจอมยุทธรุ่นใหม่ที่แบบโดดเด่นขึ้นมา ในขณะที่ทางเฮงเต็งเอียนเนี่ยเขาเป็นระดับปรมาจารย์แล้ว คือเขามีสำนักแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่แบบโตแล้วอ่ะ แล้วลูกศิษย์ของเขาก็ไปที่งานวันนั้นด้วยก็คือเฮงชูอิด แล้วก็ลูกศิษย์บางคนเนี่ยก็อายุมากกว่าพวกนี้ซะอีก อย่างคูชูกีเนี่ยอายุมากกว่าอันชิกง ดังนั้นตอนประลองที่เขาหัวซาน มันก็เหมือนเป็นรุ่นใหญ่แล้วเนี่ยมาเจอกับพวกดาวรุ่งที่ขึ้นมา มันก็ไม่แปลกที่เฮงเต็งเอียงจะเอาชนะแล้วก็เป็นที่ยอมรับได้ อาทีนี้ในคลิปเก่าเนี่ยผมก็ได้อธิบายที่มาที่ไปแล้วก็ข้อมูลที่มันมีการขัดแย้งกันไว้แล้ว แล้วก็ได้ผลสรุปออกมา แต่ก็ยังมีหลายคอมเมนต์นะถามถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมก็จะเอามาตอบในคลิปนี้ละกัน เริ่มจากมีคนถามว่าถ้าพวกนี้ไม่ได้แก่มากแค่สัก สี่สิบ ปลายๆ ห้าสิบ ต้นๆเนี่ย แล้วทำไมอังชิกงถึงเรียกตัวเองว่าขอทานเฒ่า หรือว่ามีคนเรียกอึ้งเอซือว่ามารเฒ่าล่ะ ตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไอ้ความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์เนี่ยมันยังไม่เยอะ ดังนั้นอายุขัยของคนโดยเฉลี่ยมันจะน้อยกว่าปัจจุบันมากเลย ซึ่งอายุ ห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าแก่แล้วนะ รวมไปถึงยุคนั้นเนี่ยเขาแต่งงานกันเร็ว ผู้หญิงเนี่ยอายุสัก สิบห้าสิบหก ก็แต่งงานแล้ว หรือผู้ชายเนี่ยก็สัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ดังนั้นคนที่อายุ ห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นปู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่แปลกว่าจะถูกเรียกว่าผู้เฒ่า คำถามต่อมาก็ถามว่าอึ้งเอซือเรียกสองคนนี้ว่าพี่ แสดงว่าเขาอายุน้อยสุดในบรรดาห้ายอดฝีมือ อันนี้ต้องบอกว่าอายุของทั้งสามคนเนี่ยก็คงจะแบบไม่ได้เท่ากันเป๊ะหรอก มันอาจจะเหลื่อมล้ำกันสัก สี่ห้า ปีก็ได้ แต่ว่าเวลาเขาเรียกพี่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุ มันเป็นการเรียกกันแบบนับถือ แต่ทั้งสามคนเนี่ยก็เรียกอีกฝั่งว่าพี่หมด มันก็จะมีทั้งฉิกเฮีย ฮงเฮีย แล้วก็เอียเฮียเรียกกันแบบนี้อยู่แล้ว ขนาดอันชิกงกับอาเอียโฮเนี่ยมันก็จะถูกกันก็ยังเรียกว่าเฮีย ทีนี้สามคนนี้ยังไม่แปลกเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอายุถือว่าใกล้เคียงกันใช่ไหม แต่ว่าแม้กระทั่งอีเต็งไต้ซือเนี่ยก็ยังเคยมีเรียกอึ้งเอซือว่าเอียเฮียด้วย ก็คือก็ถือว่าผู้ที่ไปชุมนุมวิจารณ์กระบี่เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน ก็เลยเรียกกันแบบให้เกียรติ คำถามต่อไปมีคนถามว่าไอ้ที่ว่าคูชูกีแก่กว่าอันชิกงเนี่ยมันอาจจะเพราะว่าอันชิกงฝึกวรยุทธ์ขั้นสูงก็เลยดูไม่แก่หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่ามันตรงกันข้ามเลย ในเรื่องเนี่ยไม่มีประโยชน์ไหนที่บอกว่าอันชิกงดูหนุ่มกว่าอายุ มันไม่ใช่ว่าตัวละครตัวไหนก็ตามที่เก่งเนี่ยจะต้องหน้าเด็กนะ มันขึ้นอยู่กับแนววิชาแล้วก็ขึ้นกับคนด้วย ซึ่งในเรื่องไม่มีบอกว่าอันชิกงหน้าเด็ก แต่ในทางกลับกันคูชูกีเนี่ยในเรื่องมีบอกว่าเขาหน้าเด็ก เพราะว่าตอนที่พ่อของเอี้ยคังเนี่ยไปเจอกับคูชูกีอีกทีนึง หลังจากที่ผ่านมา สิบแปด ปีแล้ว เขาก็ยังจำได้เพราะว่าคูชูกีเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิม ก็คือแทบจะไม่แก่ขึ้นเท่าไหร่ซึ่งขนาดคูชูกิหน้าเด็กนะ ก็ยังดูแก่กว่าอันชิกงเลย แปลว่าอายุเนี่ยมากกว่าอันชิกงจริงๆแหละ และถ้าดูจากบริบทตอนที่กิมยงเล่าในช่วงตอนเนี้ย มันก็เป็นเรื่องของอายุนั่นแหละไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอก อ่ะคำถามต่อไปมีคนถามว่าเบงเงกเนี่ยมักจะเรียกอันชิกงว่าผู้อาวุโสเสมอ ซึ่งเบงเงกเนี่ยเป็นศิษย์พี่ของครูชูกี่นะ อ่ะคือเขาสงสัยว่าถ้าครูชูกี่อายุมากกว่าพวกอันชิกง แล้วทำไมเบงเงกซึ่งเป็นศิษย์พี่ของครูชูกี่ถึงเรียกพวกนี้ว่าผู้อาวุโสล่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมจีนเนี่ยมักจะมีการขิงกันเรื่องความอาวุโสมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างตอนที่เอ๊กล้วยประลองกับฮั่วตูเนี่ยก็มีการหลอกให้เรียกว่าปู่ หรือว่าเตี่ยเมี่ยนเนี่ยก็มีการบอกให้บอกกี้เรียกนางว่าเจเจก็คือพี่สาวเนี่ยต้องเรียกก่อนไม่งั้นนางจะไม่ออกไปช่วยจิวจี้เยียกหรือว่าอึ้งยงเองเนี่ยตอนภาคแรกนะนางยังเรียกตัวเองว่าเป็นย่าเป็นยายอยู่เลยทั้งที่นางเพิ่งจะอายุ สิบห้า สิบหก จะเห็นว่ามันจะมีการขิงกันเรื่องอาวุโสบ่อยๆ ทีนี้นอกจากเอามาขิงกันมันยังเป็นการเอามาให้เกียรติกันด้วย ตัวอย่างที่น่าจะชัดเจนที่ผมหามาให้นะก็คือ ตอนนี้คนรับใช้ของโรงเตี๊ยมเขาเคยได้รับเงินจากก๊วยเจ๋งพอเห็นก๊วยเจ๋งมาหาคนเนี่ยก็เลยเข้าไปทักทายว่าท่านผู้เฒ่าสบายดีไหมหลายท่านนั้นล้วนออกจากนครหลวงแล้วท่านผู้เฒ่าต้องการรับอะไรบ้าง เออตอนนั้นก๊วยเจ๋งเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดกว่าๆเองนะยังไม่ถึงสิบแปดเลยแต่ว่าก็ถูกเรียกว่าผู้เฒ่าได้ซึ่งมันไม่ใช่คำด่านะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยถ้าใครมาเรียกว่าผู้เฒ่าเนี่ยเราอาจจะโกรธแต่ว่าถ้าเป็นเมืองจีนในยุคสมัยนั้นเขาถือว่ามันคือการยกย่องให้เกียรติ ดังนั้นในส่วนของพวกชนจีนเนี่ยเขาถือว่าพวกที่ไปประลองในงานชุมนุมวิจารณ์กระบี่ถือเป็นบุคคลรุ่นเดียวกับอาจารย์ของเขาก็คือเฮงเต็งเอียง ดังนั้นแม้ว่าคนนั้นจะอายุน้อยกว่าแต่เขาก็จะเรียกว่าผู้อาวุโสมันเป็นการให้เกียรติแล้วก็เรียกตัวเองว่าผู้น้อยหรือว่าผู้เยาว์ สังเกตได้จากคำที่เขาใช้อย่างนี้เขาบอกว่าอึ้งเอซือทราบว่าเกิดการเข้าใจผิดเพียงแต่เขามีนิสัยเย่อหยิ่งยโสทั้งถือดีว่ามีศักดิ์เป็นผู้อาวุโสจะเห็นว่าเขาไม่ได้พูดถึงอายุนะเขาพูดถึงว่ามีศักดิ์เป็นผู้อาวุโสในขณะที่ฝั่งเบงเงกก็ไม่ได้พูดถึงอายุเหมือนกันแต่ใช้คำว่าชนชั้นอย่างนี้เขาบอกว่าประมุขเกาะแซ่อึ้งท่านเป็นปรมาจารย์วิชาบูชนชั้นผู้เยาว์ไหนเลยกล้าล่วงเกิน อาจจะว่าแต่ครูชู่กี่เลย เอาคนที่แก่กว่านั้นเรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่แก่มากๆในเรื่องก็คือกัวเต็งอาก คือเปิดเรื่องมาเนี่ยกัวเต็งอากอายุสี่สิบเศษแล้วอะตอนนั้นกัวเจ๋งยังไม่เกิดเลยและแกเนี่ยก็อยู่มาจนถึงจบภาคสองด้วยนะคือโคตรจะแก่แต่ว่าคนไม่ค่อยนึกถึงแกแก่กว่าครูชูกี่สักสิบปีได้แน่นอนก็ต้องแก่กว่าอึ้งเอซือแต่ว่าตอนที่เขียนจดหมายไปหาอึ้งเอซือเนี่ยเขาบอกว่าผู้ท่องเที่ยวแดงกังหนำกัวเต็งอากกราบเรียนประมุขเกาะดอกท้อผู้อาวุโสแถมยังเรียกตัวเองว่าผู้เยาว์ทั้งหลาย อันนี้สรุปว่ามันคือการเรียกแบบให้เกียรตินะไม่ใช่เรียกตามอายุ อ่าคำถามต่อไปบอกว่าพวกอาชิกงวิจารณ์กระบี่ครั้งแรกเนี่ยอายุประมาณยี่สิบห้าปีเท่านั้นพวกสี่ทิศเนี่ยชิงความเป็นยอดยุทธจะอายุประมาณแค่นี้เองเหรอ คือผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นสำหรับคนที่มันแบบโดดเด่นเป็นพิเศษ ขนาดกุ้ยเจ๋งเนี่ยก็อายุแค่ ยี่สิบ เอง ก็ยังร่วมงานวิจารณ์กระบี่ครั้งที่สองได้เลย พระเอกคนอื่นเนี่ยก็อายุราวๆเนี่ยแหละ อย่างเตียบอกกี้เนี่ยอายุ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยก็เป็นตัวท็อปของเรื่องแล้ว คนอื่นก็เหมือนกันจะเป็นได้คู่ชงเป็นเจี๊ยบผู้เทียนจะเป็นต้วนอี้ซีจูโอฮุย แล้วก็พระเอกอีกหลายเรื่องเนี่ยก็เก่งกันมาตั้งแต่อายุสักประมาณแถวๆยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละดังนั้นผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกนะ คือใจคอจะแบบอนุญาตให้แค่เฉพาะพระเอกเท่านั้นที่จะเก่งได้ตั้งแต่อายุน้อยงั้นเหรอ ผมว่าคนอื่นมันก็เก่งได้แหละ โดยเฉพาะพวกอัจฉริยะแห่งยุค แล้วจะว่าไปวรยุทธ์ในยุคนั้นน่ะ มันก็ถือว่ายังไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ ดังนั้นมันก็ได้แหละ เอามาสรุปเลยแล้วกัน คือในความเห็นผมเนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าเอาละเอียดกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าอั้งชิโกเนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าเพื่อนได้ อาจจะสัก สี่สิบ ปลายๆเพราะว่าจากข้อมูลต่างๆมันก็ชี้ไปทางนั้น แล้วก็มันไม่ได้มีข้อมูลอะไรจากทางด้านล่างที่มาที่มายันไว้ แต่ว่าถ้าเป็นของอาวเอียงฮงเนี่ย มันจะมีอายุของอาวเอียงเค้กเนี่ยค้ำอยู่ เพราะว่าอาวเอียงเค้กเนี่ยเปิดตัวมาก็อายุ สามสิบห้า แล้ว ดังนั้นอาวเอียงฮงจะบอกว่าอายุ สี่สิบห้า เนี่ยคงจะไม่ได้ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่ามีลูกตอนอายุ สิบ ขวบ คือมีลูกเนี่ยอย่างน้อยน่าจะสัก สิบหก สิบเจ็ด ได้มั้ง ดังนั้นก็แปลว่าเขาจะต้องอายุประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ได้ ส่วนอึ้งเอซือเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่อายุมั่วที่สุดแล้ว ถ้าความเห็นผมเนี่ยผมจะขยับอายุเขาขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมีข้อมูลของบัวเถียวฮวงเนี่ยค้ำอยู่ข้างล่าง และบัวเถียวฮวงเนี่ยก็เป็นคนที่อายุค่อนข้างมั่วด้วย คือมันมีข้อมูลสองชุดที่บอกว่านางอายุ สี่สิบ ซึ่งถ้านาง สี่สิบ ตอนก๊วยเจ๋งอายุ หก ขวบ พอเอามาคำนวณอายุอึ้งเอซือ ตอนเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเขาจะอายุถึง แปดสิบสี่ ปี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นไปตอนท้ายภาคสองเนี่ยเขาจะอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ซึ่งมันจะไม่ได้ไง เพราะว่ามันจะไปขัดกับอายุของจิวแป๊ะทง คือในเรื่องก็บอกไว้ว่าจิวแป๊ะทงอายุมากกว่า ทีนี้ถ้าลองคิดแบบให้อายุต่ำที่สุด ไอ้ข้อมูลอายุ สี่สิบ เนี่ยตัดไปเลย ถือว่าเองโกกับอาจารย์เจเนี่ยอาจจะมองผิดไป เพราะว่าหน้ามันดำๆใช่ไหมอาจจะมองผิดได้ และไทม์ไลน์จริงๆของนางเนี่ย นางโดนขายไปตอนอายุ สิบเอ็ด ใช่ไหม ทีนี้พอ สิบสอง เนี่ยก็เกิดเรื่องได้อึงเอซือมาช่วย พออายุ สิบแปด เนี่ยก็ถูกจับได้ว่าได้เสียกับตั้งเฮงฮวง จากนั้นอึงเอซือก็ออกจากเกาะไปสองปี กลับมาอีกทีพร้อมเมีย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขโมยคัมภีร์ขึ้น ดังนั้นนางขโมยคัมภีร์ออกจากเกาะตอนอายุ ยี่สิบ กลับไปอีกรอบตอนอายุ ยี่สิบสอง ก็ไปเจอตอนที่จิวพระธงบุกเกาะพอดี ดังนั้นตอนเจอกุ้ยเจ๋งครั้งแรกเนี่ย นางก็จะอายุราวๆ ยี่สิบห้า ซึ่งอายุนางเนี่ยจะห่างจากอึ้งเอซืออย่างน้อยที่สุดที่มันไม่ขัดกับนิยายก็คือ ยี่สิบหก ปี เมื่อคำนวณมาแล้วอึ้งเอซือก็จะอายุอยู่ที่ หกสิบสาม ปี ก็ยังเยอะไปอยู่ดี มันก็จะไปชนกับจิวแป๊ะทงแล้วก็อิดเต็ง คือถ้าปรับอายุเค้กเล็กฮวนนะลงมาจาก สามสิบ เนี่ยเป็นสัก ยี่สิบ เนี่ยกำลังสวยเลย อึ้งเอซือก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ก็กำลังดี เพียงแต่ว่าถ้าปรับอายุเค้กเล็กฮวนเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกับอายุของซาโก ซาโกคือคนที่สติไม่ดีอ่ะที่เป็นลูกของเคสเล้งห่วงอ่ะนะเห็นว่าคำนวณยังไงเนี่ยมันก็จะไปขัดไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแต่ถ้าเอาแบบเหมาะสมผมว่าก็ประมาณนี้แหละอาจจะให้มากกว่าอั้งชีกงเอาเอ็งฮงนิดนึงแต่ไม่ได้มากไปกว่าอิเต็งหรือจิวแป๊ะทงส่วนอิเต็งเนี่ยอันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเพราะว่าเขาบอกมาตรงๆอยู่แล้วว่าหกสิบเศษส่วนจิวแป๊ะทงเนี่ยมันมีข้อมูลสองชุดที่มันขัดแย้งกันเองผมก็เลือกเชื่อข้อมูลหลังละกันมันดูจะ make sense กว่า ส่วนเฮงเต็งเอียเนี่ยอันนี้หาตัวเทียบเคียงยากต้องไปไล่อายุของเขาเองก็ถ้าดูจากประวัติของเขานะในช่วงวัยหนุ่มๆน่าจะสักยี่สิบต้นๆเนี่ยเขาก็ออกไปลุยกับพวกใต้กิมนะก็ยึดเมืองมาได้เยอะแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยพวกใต้กิมก็สวนมาเรื่อยๆเฮงเต็งเอียงก็ถอยร่นมาจนกระทั่งเอาไม่อยู่พอพ่ายแพ้เนี่ยก็เข้าไปขังตัวเองในสุสานโบราณอย่างน้อยเนี่ยแปดปีดังนั้นตอนนี้อายุน่าจะสักสามสิบได้แล้วจากนั้นเลียบจือเองเนี่ยก็มาตะโกนด่าใช่ไหมแล้วพอเขาออกไปเนี่ยก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ออกไปท่องยุทธจักรด้วยกันตอนนี้ก็น่าจะสักสามสิบนิดๆแล้วซึ่งภาพวาดที่อยู่ในสุสานโบราณเนี่ยก็เป็นภาพวาดตอนเขาอายุประมาณสามสิบมานะ จากนั้นก็จะมีการประลองกับนางนางก็ได้สุสานโบราณไปนางก็เข้าไปอยู่แล้วก็เวลาผ่านไปอีกอีกสักพักหนึ่ง ในที่สุดนางตายเนี่ยเฮงเตเอียงก็แอบเข้าไปไปเจอเคล็ดวิชาก็เลยออกมาแล้วใช้เวลาประมาณสามปีเพื่อจะหาวิธีแก้แต่ก็ยังแก้ไม่ได้ก็เลยเลิกไปจากนั้นก็อีกสิบกว่าปีต่อมาถึงจะเป็นงานชุมนุมวิจารณ์กระบี่ไล่เรียงอายุแล้วเนี่ยตอนงานประลองเขาน่าจะอายุสักสี่สิบปลายๆถึงห้าสิบต้นๆแต่ว่าผมว่ามันดูจะมากไปหน่อยเพราะว่ามันมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นช่องโหว่ใหญ่ๆเลยก็คือตอนแอบเข้าไปในสุสานเนี่ยเขาบอกว่าต้องแอบลูกศิษย์ของคนรับใช้ของนางก็น่าจะหมายถึงลีหมกโชแต่ว่าตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยลีหมกโชควรจะต้องยังไม่เกิดดังนั้นจะต้องขยับไทม์ไลน์ขึ้นมาอีกเยอะเลยถ้าจะให้มันสอดคล้องกันก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนนะแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าตอนงานชุมนุมเนี่ยเขาจะต้องเลยวัยฉกรรจ์มาแล้วตามที่ครูชูกี่คุยกับก๊วยเจ๋งนะดังนั้นอายุก็น่าจะเกินสี่สิบขึ้นไปนั่นแหละซึ่งทั้งหมดนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นความคิดเห็นผมละกันก็ให้อายุประมาณนี้เอาจริงเนี่ยผมเดาว่าตอนแต่งเรื่องนี้แรกๆภาพในหัวของกิมยงก็อาจจะให้ผู้สี่ห้าทิศเนี่ยอยู่ในรุ่นแบบใกล้เคียงกันนั่นแหละคือตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้คิดว่าจะมีการแต่งภาคสองก็เลยไม่ได้คิดเผื่อว่าจะมีตัวละครอย่างลิมเฉียวเองเพิ่มเข้ามาไม่ได้คิดว่าภาคสองเนี่ยมันจะมีช่วง time skip ยาวถึงสิบหกปีทำให้อายุตัวละครเนี่ยมันยืนเกินไป ทีนี้พอย้อนมาปรับปรุงแก้ไขนิยายใหม่ให้มันสอดคล้องกันมันก็อาจจะกลายเป็นว่าไปกระทบไทม์ไลน์บางส่วนมันก็เลยออกมาแบบเพี้ยนๆแปลกๆนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการแปลไม่สมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจผมอ้างอิงข้อมูลจากฉบับปรับปรุงใหม่ล่าสุดของนนพรัตน์นะจากข้อมูลทั้งหมดผมก็พยายามจะตบๆแถๆให้มันลงตัวที่สุดก็ได้ประมาณนี้ สาเหตุที่ทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามังกรหยกภาคใหม่ที่ฉายอยู่เนี่ย น่าจะทำให้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องอายุของจอมยุทธสี่ทิศกันค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงเนื้อหาอื่นๆด้วยนะถึงผมจะยังไม่ดูแต่ว่าโดน spoil มาแล้วก็พอพอจะรู้ว่ามีการดัดแปลงมีการเพิ่มนู่นนั่นนี่เข้าไปแบบเยอะมากๆก็แจ้งไว้ตรงนี้แล้วกันว่าอย่าไปยึดถือว่ามันตรงนิยายนะแล้วดูเอาสนุกก็พอ ส่วนเรื่องอายุเนี่ยก็ผมแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปเก่าก่อนนะ จะได้รู้ในเรื่องของการคำนวณแล้วก็ข้อมูลอะไรที่มาขัดแย้งกันบ้าง ซึ่งดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะ จะเห็นต่างออกไปก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut กดปุ่มติดตามซ้ำอีกครั้ง จะเป็นการสมัครสมาชิกครับ